สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมบ้านสวยๆนะคะ ซึ่งเป็นบ้านอยู่ในโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เนื้อที่ แปดสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา แล้วก็นี่นะคะ ตัวบ้านที่เราพูดถึงนี่จะมองเห็นมีรั้วสวยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในตัวบ้านนะคะ ว่ารายละเอียดของด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไง ตรงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่แปด ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งเดินทางสะดวกสบายมากนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกเนี่ยเพียงแค่ สาม กิโลเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าห่างจากถนน สามศูนย์สี่เก้า นะคะ เส้นหลักที่จะไปเขื่อนขุนด่านเนี่ยก็แค่ประมาณ สอง กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าด้านในตัวบ้านเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไง ไปกันค่ะ แล้วนี่ก็นะคะก็จะเป็นพื้นที่ด้านนอกของบ้านนะคะ มีการทำรั้วไว้หมดทุกด้านแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ เป็นถนนที่เข้ามาจากด้านปากซอยนะคะ ด้านหน้าปากซอยเนี่ยเข้ามานี่ก็แค่ประมาณ แปดสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆ แล้วก็ใกล้มากๆ ซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ต้นซอยเลยนะคะ แล้วในชุมเป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านในโครงการ นี่มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะคะ ไม่เปี่ยวเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดี ถือยังเป็นแบบธรรมชาติอยู่เลยนะคะ นี่มีสวน มีสวนนะคะ มีสวน มีเพื่อนบ้านนะคะ บ้านที่เราต้องการจะขายก็คือจะเนื้อที่ทั้งหมด แปดสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเนี่ยก็ประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะ ด้านในตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไง ลักษณะบ้านเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มีถึง สาม ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็มี สอง ห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็มีการเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องไว้นะคะ นี่สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลย ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะคะ นี่ให้เห็นบริเวณด้านหน้าตัวบ้าน แล้วก็พาเดินเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ ไปชมด้านในกัน ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน มีการต่อหลังคาออกมาเรียบร้อย ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กำแพงหรือว่ารั้วเนี่ย นี่นะคะ ก็ปูกระเบื้องไว้ด้วยนะคะ ให้สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตะคงตะไคร่อะไรก็ไม่เกาะ แล้วก็ไม่ดูเก่าด้วย นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ สามารถเดินได้รอบตัวบ้าน ก็มีการปูกระเบื้องไว้ทั้งหมดแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่เล็กๆนะคะ ไว้ให้เราสามารถที่จะทำเป็นสนามหญ้านะคะ แล้วก็วางโต๊ะนั่งเล่น โต๊ะไม้หิน หรือว่าจะวางเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มนั่งเล่น หรือว่าจะทำเป็นบ่อปลาอะไรก็ได้เนี่ยนะคะ ทำสวนหย่อมเล็กๆ หรือว่าจะมาปลูกทำสวนนะคะ ปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอะไรก็ได้นะคะ นี่แล้วก็มีรั้ว ทำรั้วไว้อย่างแน่นหนาเลย ด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวบ้าน อ่า ในพื้นที่นะคะ เจ้าของก็มีการปลูกไม้ผลไว้ก็มีมะยงชิดนะคะ มะละกอ กล้วยนะคะ มะยงชิดนี่ก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ นี่มีมะยงชิด มีมะยงชิดทั้งหมดสามต้นนะคะ แล้วก็มีกล้วย นี่นะคะ นี่ด้านข้าง ด้านข้างนี้สามารถเดินได้รอบเลย มีการปูกระเบื้องไว้ แล้วก็มีพื้นที่ในส่วนที่เป็นพื้นดินที่เรายังสามารถที่จะมาปลูกต้นไม้เพิ่มทำสวนอะไรได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ
ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก่อนเข้าประตูบ้านก็จะมีการทำมุกหรือว่าทำเทอร์เรสเล็กๆไว้ มีที่นั่งซ้ายขวานะคะ ประตูก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์นะคะ มีมุ้งลวด แล้วก็มีมีหน้าต่างรอบนะคะ ให้ความโปร่งไม่ทึบไม่อึดอัดนะคะ แสงธรรมชาติเข้าได้รับลมได้
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็จะติดอยู่ทางด้านหน้าตัวบ้านเลย นี่เป็นห้อง นี่ห้องนอน มีเตียง มีที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างที่เราสามารถที่จะมองเห็นทางด้านหน้าตัวบ้านได้ นี่นะคะ มีหน้าต่างสองบาน นี่จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่ง แล้วก็ติดกันก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ แล้วขนาดก็พื้นที่เท่ากันนะคะ สามคูณสาม แต่ว่าห้องนี้ก็คือติดแอร์ไว้ให้ด้วยนะคะ หนึ่งตัว มีเตียง มีที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ หน้าต่างหนึ่งบาน มีติดผ้าม่านไว้ ห้องนี้ก็คือจะพิเศษนิดนึงนะคะ ก็คือจะติดกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำใช้รวมกับด้านนอกด้วยนะคะ ก็คือเป็นประตูคอนเน็กกันเนาะ นี่ห้องน้ำพื้นปูกระเบื้องนะคะ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกฝักบัว อ่างล้างหน้านะคะ ก็อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ตา อ่า แล้วก็มาติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือสามารถใช้ได้เลย ห้องน้ำก็ประตูจะคอนเน็กกันด้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ทะลุออกมากับห้อง ห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกได้นะคะอ่ะ ทางฝั่งนี้ก็จะมีสองห้อง เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นนะคะ ด้าน ด้านปีกขวา ทางด้านนี้ก็จะมีอีกสองห้องนะคะ นี่ที่เจ้าของได้ต่อเติมออกมาไว้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ อ่ะ มองเห็นแค่ด้านหน้าได้กว้างเลยนะคะ เราจะมาทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ ก็คือเดินเข้าจากประตูหน้าบ้านมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ มีหน้าต่าง มีประตู มีมุ้งลวดนะคะ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อย แล้วก็มีโต๊ะนะคะ นี่เจ้าของแถมโต๊ะให้อีกหนึ่งชุด พื้นก็ปูกระเบื้องไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมาปรับทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะเนี่ย อ่าแล้วก็จะในส่วนของ ตรงนี้นะคะ จะทะลุเข้าไปทางนี้ นี่ซึ่งเจ้าของเนี่ย มีการมาตกแต่งนะคะ เปลี่ยนประตูกระจกใหม่ ซึ่งสวยเลยนะคะ นี่กระจก เป็นสไตล์แนววินเทจนะคะ ประตู กับกระจก ตรงนี้ก็จะมาปรับเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะมาทำเป็นห้องครัวห้องทานข้าว ก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วย มีหน้าต่างนะคะ เปิดรับลม แล้วก็ด้านข้างก็ยังเป็นที่โล่งอยู่นะคะ ยังไม่มีใครมาทำอะไรเนี่ย ได้รับลมลมเย็นมากเลย นี่นะคะ ตรงนี้วิวดีลมเย็นนะคะ ปรับเป็นห้องนอนก็ได้ เนี่ยแล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ ห้องน้ำนะคะ มีอ่าง ชักโครกนะคะ พื้นปูกระเบื้อง มีฝักบัวมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มก็สามารถใช้งานได้เลย นี่นะคะ ก็มีเตียงมีที่นอนให้ แถมให้ทุกห้องนะคะ เตียงที่นอน แล้วก็นี่ก็เป็นประตูที่สามารถที่จะทะลุไปทางด้านหลังได้นะคะ นี่ที่เราออกมาเมื่อสักครู่นี้ นี่ก็จะเป็นโดยรวมนะคะของพื้นที่ ด้านในตัวบ้านทั้งหมดนะคะ ะบอกรายละเอียดอีกสักครั้งนะคะ ก็คือเนื้อที่ตามโฉนด แปดสิบหกจุดเจ็ด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ตารางเมตร ในก็จะแบ่งออกไว้เป็นทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง อ่า หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยก็คือสามารถ จอดรถได้ถึง สอง คันนะคะ มีการปูกระเบื้องทำหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ รั้วรอบขอบชิดประตูเหล็กแน่นหนานะคะ นี่ ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ห่างจากตัวเมืองนครนายกเพียงแค่ สาม กิโลเท่านั้นนะคะ เดินทางสะดวกสบายมาก เป็นบ้านในโครงการหมู่บ้านนะคะ ซึ่งมีเพื่อนบ้าน แล้วก็ ไม่ไกลจากถนนหลักนะคะ ห่างจากถนน สามศูนย์สี่เก้า เนี่ยเข้ามาก็เพียงแค่ สอง กิโลเท่านั้นเอง บริเวณข้างเคียงก็จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่นะคะ หลายแห่งเลย ถือว่าสะดวกสบายมาก ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องการรับชมตัวพื้นที่จริง มาดูพื้นที่จริง สามารถนัดได้ทุกวันนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หรือว่าบ้านหลังนี้สามารถเข้ายื่นกู้แบงค์ได้นะคะ ถ้าท่านใดต้องการยื่นกู้แบงค์หรือต้องการเข้าแบงค์เนี่ยเราก็มีบริการให้สามารถปรึกษาได้นะคะ คือตัวบ้านเนี่ยสภาพยังสมบูรณ์ สามารถจะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ เพราะว่ามีห้องนอนเยอะหลายห้องเลยนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือว่าท่านที่กำลังมองหาบ้านนะคะ สักหลังไม่ไกลตัวเมือง แล้วก็เดินทางสะดวก หลังนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าทักไลน์ทักข้อความมาได้เลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดทั้งด้านนอกและด้านในตัวบ้านกันจนครบแล้วนะคะ ทุกท่านอาจจะอยากทราบแล้วว่าอ๋อสรุปแล้วเนี่ย จะต้องการขายในราคาเท่าไหร่ บอกได้เลยนะคะ หลังนี้ราคาไม่ถึง สามล้านบาทเลยนะคะ จากราคาเดิมเนี่ยที่เจ้าของตั้งไว้ สองจุดหกเก้า นะคะ หรือว่า สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้นะคะเจ้าของปรับลดราคาให้อีก สองแสน บาทเลยนะคะ เหลือ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ กับทำเลที่ตั้งแล้วก็ ตัวบ้านที่สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แล้วก็การเดินทางก็สะดวกสบายมาก ราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านใดถูกใจนะคะ สนใจต้องการนัดชมตัวบ้าน ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ หรือว่าท่านใดอยากปรึกษาเรื่องการยื่นกู้กับธนาคารยื่นกู้แบงก์ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เรามีบริการ ปรึกษากับยื่นกู้แบงก์หรือว่าปรึกษาเรื่องสินเชื่อด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินหรือบ้านสวยๆราคาเจ้าของที่ไหนแปลงไหนกันบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องที่ดินและอสังหาบายฟ้ามุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ